สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอเล่เช้านี้เราก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของการแข่งขันรายการ Challenge ของ เอฟ ไอ วี บี กันบ้างครับ ที่แน่นอนว่าเมื่อคืนก็มีคู่ที่น่าสนใจ อย่างเพื่อนบ้านอาเซียนของเราอย่างเวียดนาม เมื่อคืนเวียดนามก็ไปไม่ถึงฝันครับพ่ายให้กับฝรั่งเศสไป สามต่อศูนย์ เซตเลย ด้วยสกอร์ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า สิบหกต่อยี่สิบห้า และ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ซึ่งระบบการคัดของ Challenge เอฟ ไอ วี บี ก็คือแพ้ตกรอบกลับบ้าน เท่ากับว่าเวียดนามก็กลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วครับ ในขณะที่อีกคู่หนึ่งก็ถือว่าช็อกเหมือนกัน ยูเครนปะทะโครเอเชีย โครเอเชียที่เป็นทีมที่สามารถเอาชนะสาวไทยของเราได้ใน วี เอ็น แอล ที่ผ่านมาก็พ่ายให้กับยูเครนไป สามต่อหนึ่ง เลยครับ ทำให้โครเอเชียหมดสิทธิ์เล่น วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งโครเอเชียก็แน่นอนครับ นำทีมมาโดยโค้ชสุดหล่ออย่างอักบาสก็รอลุ้นกันต่อไปครับว่าใครจะได้เป็นแชมป์ Challenge ของ เอฟ ไอ วี บี ฝ่ายหญิง แต่ที่แน่ๆ คืนนี้หนุ่มไทยของเรามีลงแข่งขันเช่นเดียวกันในเวลา สามทุ่ม รอติดตามไปด้วยกันครับ